สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก เฮาสิพาพี่น้องไปเก็บหอยเนาะ หอยปากกว้าง น่าสิออกมาเนาะ เพราะว่าฝนตกริน เฮาสิไปเก็บหอยมาต้มกิน ออกหาเก็บหอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บหอย มีหอยอยู่บ่เด้เนาะ ข้าวก็กำลังถอก พาพี่น้องหาเลาะเบิ่งหอยก่อน มีบ่เด้เนาะ มาเลาะเก็บหอย แต่เก่ามันขึ้นมาอยู่นะ แต่เก่า แต่เก่าว่าหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย หอยนะ แถวพู้นพี่น้องเอ้ย มันอยากมีหอยนะ แถวนี้บ่ค่อยมีแล้ว มันบ่ค่อยอยู่ แถวเทิงมันสิมี เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว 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 หอย นี่พี่น้อง นี่หอยพี่น้อง ว้า หน่วยบักใหญ่เลยบัดนี้ พุ้นนะ หน่วยหนึ่งพี่น้อง หน่วยหนึ่งเด้อ เห็นเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นะพี่น้อง สดๆ เลยหอย เก็บหอยนำกันเด้อ ฝนตกเช้านี้พี่น้องเอ้ย หากะเซา ฝนตกรินหอยก็ออกมาพี่น้อง เห็นเลยพี่น้องเอ้ย นั่นๆๆ มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ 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 ใหม่เลย พอแล้ว พอแล้ว เห็นเลยพี่น้อง เห็นอีกแล้วนี่ นี่ พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยวมีหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หอยนี่ เนี่ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ หลายหน่วยเด้อพี่น้องเอ้ย พ้ออีกเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ อยู่ในหูปลาซิว ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ได้หลายหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย พ้ออีกเลยพี่น้อง นี่ นี่ ได้หลายหน่วยเลยพี่น้อง พ้ออีกเลยพี่น้อง ได้หลายหน่วยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิพอกินแล้วแหละ ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย กะปูก็ได้พี่น้องนี่ ได้พอต้มแล้วพี่น้องเอ้ย กลับก่อนบาดนี้ ได้พอต้มเลย สิกลับไปเบิ่งเขาตึกสะลุ้งพี่น้อง แถวเทิงบ่อยากมีปานใดพี่น้อง หอยมีอยู่แถวลุ่ม ปลาเข็งปลาค่อลอยอยู่ กลับก่อน ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ย ปลาค่อหลายแท้นี่ กลับเถียงก่อนพี่น้องเอ้ย ยาบ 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 มีแต่ปลางามๆ ปลาก็ได้ อยู่นา อยู่นา แนวมึงดูหันไปเสี่ยว เจ้าว่าถืกแล้ว โอ้ ตัวนั้นติดอยู่
โอ้ย เยอะมันถืกได้หลายคือกินนี่
ว้า สามสี่โตบาดนี้ ได้หลายสิ ใช่ตัวน่ะบ่ลงจับ ข้างอยู่เทิง
โอ้ย กะปูกะเนาะ
กะปู ธรรมชาติบ้านนาพี่น้อง ได้แล้ว ว่าไง ว่าไง บ่ถืกบ่เฮ้ย หากะมาพี่น้องเอ้ย ได้บ่ทันได้หลายปานใด หากะได้ปลาสี่ห้าโต